อันหนึ่งเรื่องที่มารออยู่ในตอนนี้นะ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับเกิดขึ้นที่หมู่บ้านในจังหวัดพิจิตรผ่านมาแล้ว26ปีกับเรื่องนี้ครับแสงประหลาดครับ สวัสดีครับลุงเคง
ครับสวัสดีครับ
ลุงเคงฟังเดอะช็อคอยู่จากที่ไหนครับ
ครับผม ที่เกียรติกายครับผมที่เกียรติกายครับ
โหพูดถึงเกียรติกายเนี่ยตอนนี้มันเป็น เดี๋ยวขออนุญาตนึกชื่อก่อนนะสัปยสถาน อะไรสักอย่างเนี่ยสภาแหละพูดง่ายๆ
ครับผม ครับผมครับผม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าแถวนั้นน่ะมันเป็นที่ที่ผมไป
ครับครับ
เขาเรียกว่าไปแจมกับรายการเดอะช็อคเป็นยุคแรกๆเลยนะ
ครับผมครับผม
แถวแถวคอสอเนี่ยอยู่มานานหรือยังครับแถวนั้น
อยู่นานแล้วเหมือนกันนะครับผมประมาณน่าจะเกือบ20 ปีแล้วครับ
เกือบ20ปี โอ้ผมไม่แน่ใจ
ครับผมตั้งแต่ตรงนี้ยังเป็นคุกอยู่เลยฮะยังไม่ได้ทุบทิ้งเลย
โอ้โห โอ้โหงั้นก็น่าจะทันนะตอนที่เดอะช็อคยังจัดอยู่ที่นู่น
จ้าจ้าจ้า
เนาะโอ้ตอนนั้นบรรยากาศบอกเลยว่าเข้าไปที่สถานีที่เกียรติกายนี่โอ้โห
<laughs> ใช่ไหมครับ
คือ รู้สึกเหมือนตัวเองจะมีเรื่องเล่าตลอดเวลา เข้าไปแบบโอ้ผ่านอะไรน่ากลัวน่ากลัวอ่ะพูดคุยถึงเรื่องสัญญาณโอเคแล้วทีนี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับประสบการณ์เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลุงเข่งเองที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่บอกชื่อเนาะ
<laughs> ครับผม ได้ฮะได้ฮะ
ครับอยู่ในจังหวัดพิจิตรโอ้ผ่านมานานสักหน่อยครับ26ปีแล้ว
ครับผม ครับ
เรื่องนี้ครับ
ครับผม
แสงประหลาดเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ตอนนั้นน่ะมันเป็นงานศพย่าผมเสีย แล้วทีนี้พี่เก่งก็จะอายุประมาณสัก17แต่พี่เก่งก็ทำงานมาตั้งแต่เล็กแล้วนะฮะ
ครับ
พี่เก่งก็รีบกลับจากกรุงเทพไป เดิมแล้วตรงนั้นตรงพิจิตรมันเป็นบ้านเก่า บ้านที่ว่าพี่เก่งเกิดนะฮะ
ครับ
ทีนี้พี่เก่งอายุ12 ปี พ่อแม่ก็ขายที่ไร่ที่นาตรงนั้นย้ายมาอยู่ที่พิษณุโลก ทีนี้มันก็เลยตรงนั้นเป็นบ้านเก่าแต่ว่าปู่ย่าก็จะอยู่ที่นั่นพวกญาติพี่น้องอะไรอยู่ที่พิจิตร เสร็จปุ๊บลุงเข่งก็มาก็คือจากบ้านไป
อืม
จากที่บ้านเก่าไปก็อยู่ประมาณสัก5 ปีประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็มาถึงตอนที่ย่าเสียเสร็จปุ๊บ ก็มาที่บ้านอา งานศพย่านะจากที่บ้านอาก็คือน้องพ่อนะ
คือจัดที่บ้านไม่ได้ไว้ที่วัด
จาก ครับจากที่บ้านครับผมท่านเสียที่โรงพยาบาลแบบว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาไว้ที่บ้าน
อืม ครับ
ทีนี้ก็ ผมมาแล้วมาปุ๊บทีนี้คืนแรกอะฮะคืนแรกเลยที่ผมเจอก็คือ แขกก็ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าหมู่บ้านก็ค่อนข้างจะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่
อืม
คนก็จะมาเยอะทีนี้ คืนแรกอะ ห้องน้ำสมัยก่อนมันไม่ได้เยอะอย่างนี้ฮะแต่ละบ้านก็ไม่ได้มีห้องน้ำกันทุกบ้านนะฮะทีนี้บ้านงานก็มีห้องน้ำแค่อันเดียว
อืมก็คือเพราะมันเป็นบ้านอ๋อ
แค่ห้องเดียว จ้าทีนี้พี่เก่งก็น้องเก่งก็จะแบบเฮ้ยชวนลูกพี่ลูกน้องก็คือลูกอานะฮะลูกอาเลยแบบ ไม่ต้องสมมติชื่อเนาะเอาแบบจริงๆก็คงไม่เสียหาย
ได้ ครับ
บอกเอ้ยโอ ไปถ่ายกันแบบตอนเด็กๆเหอะแบบชวนกันไปถ่ายกลางทุ่งว่างั้นนะฮะ
อืม
ไม่รอละอะไรเงี้ยก็เลยชวนกันออกจากหมู่บ้านก็เดินออกมานะฮะ ก็ห่างจากบ้านงานประมาณสัก300 เมตรได้ฮะ
ครับ
เดินออกมาแล้วตรงข้ามกับถนนตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นทุ่งนากว้างเลยไม่มีบ้านใครพวกผมก็จะปลดทุกข์กันอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
อืม
จะไปนั่งปลดทุกข์เสร็จปุ๊บทีนี้ก็ ปลดทุกข์เสร็จแล้วก็เดินกลับ ทีนี้มันก็มืดนะฮะแล้วก็มีแสงไฟอยู่ที่บ้านงาน ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก
อืม
4 ทุ่มครึ่งเกือบ5 ทุ่มแล้วนะที่ผมปวดท้องเนี่ยก็คือแบบเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีการเล่น
โอ้โห
ไพ่ ใช่ไหมฮะสมัยก่อนนะเนาะ
อ๋อ อยู่เป็นเพื่อนศพ
เขาจะมีเล่น
สมัยก่อนอ๋อเขาจะเรียกอยู่เป็นเพื่อนศพ
ใช่ เล่นการพนันกันแล้วก็ดื่มเหล้ากันก็คนแบบ4-5
ครับ
ทุ่มคนไม่ได้กลับบ้านคนก็แบบ50-60 คนก็ยังกินยังเล่นกันอยู่
อืม
เขาจะดื่มกันเล่นไพ่เล่นอะไรกันก็จะมีแสงไฟ ทีนี้ผมก็เดินมา ผมที่อยู่ห่างจาก เสาไฟที่มันยาวเป็นเสาไฟแรงสูงนะฮะประมาณสัก200 เมตรนะครับผมก็เลยแงะขึ้นไป เขาก็จะเป็นไฟสีแบบ สีม่วงอ่อนๆนะครับผมแต่ดวงขนาดเกือบกำปั้นมือก็คือพูดง่ายๆเหมือนเกือบเท่ากับดวงจันทร์เลยฮะ
ครับ โอ้
ประมาณเท่ากับดวงจันทร์แต่ว่าแสงก็จะไม่จ้าเหมือนดวงจันทร์แต่ผมสังเกตผมเห็นไหม
อ๋อ
ผมก็เลยถามว่า เฮ้ย โอ้แสงอะไรวะที่มันอยู่เลยเสาไฟไปอะแล้วเขาก็จะเป็นแบบ แวบแต่ไม่ได้หายไปนะก็คือเบามากแล้วก็แบบเข้มมานิดนึงแล้วก็เบาแบบเหมือนถ้าเกิดพูดง่ายๆก็เหมือนคนแอบอะฮะ
ครับ
แต่ระยะแค่ประมาณ200 เมตรเนี่ยนะฮะแล้วก็บน อยู่เหนือเสาไฟขึ้นไปทีนี้โอก็พูดแบบน่าจะเฉยเลยนะ บอกอ๋อพี่เรียกผีพุ่งใต้ว่างั้น บอกเฮ้ย
อืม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 
ผมก็เฮ้ยแบบทำไมแล้วมันพูดหน้าตาเฉยวะอะไรเงี้ยนะผมก็เลยแบบ เฮ้ยผีพุ่งใต้มันไม่ใช่ที่แบบว่าพุ่งแล้วผมก็ยังเห็นอยู่นะที่พูดเนี่ยก็คือเขาก็ยังไปอยู่นะ
คือไม่ได้ลอย
เขาก็ยังตัวแนว
คือไม่ได้ลอยแบบเร็วๆแล้วก็หายไป
ไม่เร็วครับผมเหมือนดูงาน
อ๋ออ๋อ
เหมือนมาลอยแบบสังเกตการอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไม่ใช่ดวงเล็กๆนะดวง200 เมตรแล้วห่างเกือบเท่ากำปั้นมือเราคือพูดง่ายๆเท่าดวงจันทร์เลยฮะแต่สีก็จะเป็นออกม่วงๆจางๆเนี่ยก็หนังผีฝรั่งนะฮะ
ครับ อืม
ครับทีนี้ก็แบบ บอกเฮ้ยผีพุ่งใต้มันเป็นแบบที่ดาวพุ่งมาอย่างนี้ไม่ใช่บอก เออเนี่ยแม่พูดแบบภาษาชาวบ้านเนาะแม่กูบอกว่าอย่างเงี้ยผีพุ่งใต้เขาเรียกปู่โสมว่างั้น
ครับ
บอกเอ้าแล้วไม่กลัวเหรอเขาบอกโอ้บอกโอ้คนแถวนี้เขาเห็นจนเบื่อแล้วแบบผมก็ยังงงว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะบอกว่าน่าเบื่อได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะฮะสำหรับผมนะฮะ ทีนี้โอก็บอกเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง
อืม
โอก็เลยเริ่มเรื่องอันนี้ผมไม่ได้เห็นละเป็นเรื่องที่โอเล่าให้ฟังบอก
อ๋อคือเหตุการณ์ที่เขาเคยเจอ
ใครก็ยืนยัน ใช่ใครก็ยืนยันได้เลยในหมู่บ้านนี้พูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เหตุการณ์มีอยู่ว่า มันมีพี่สาวคนหนึ่งเป็นเขาจะแก่กับผมประมาณสัก2 ปีแต่ไม่อยากเอ่ยชื่อเขาเนาะ
ครับ
ตอนนั้นผม โอบอกว่าเขากำลังเป็นสาวแบบอายุ17 18อ่ะ กำลังมีรอบเดือนแล้วทีเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย แสงอันเนี้ย มันชอบแอบดูแล้วมันชอบอยู่ตามน้ำแบบ
หืม
เขาจะอยู่แบบตามน้ำเฉอะแฉะ แล้วก็ไปอยู่ตามแบบคลองที่แห้งๆเงี้ยแบบ
รอ
คลองที่แบบน้ำจะแห้งไม่แห้งมีลูกปลามีเขียดมีอะไรเงี้ยเขาบอกจะเห็นกันบ่อยกับอยู่แถวตรงนั้นแล้วก็จะเห็นแสงลักษณะเดียวกัน แล้วชอบแอบดูผู้หญิงอาบน้ำ
ครับ เหรอผีพุ่งใต้เนี่ยนะ
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
อ๋อ
ผมจะบอกเฮ้ยโอ้จริงเหรอบอกเอ้าไม่เชื่อมันไปถามใครก็ได้ตั้งแต่เด็กรุ่นพี่นะจนแบบรุ่นพ่อเลยถ้าเกิดพี่โกหกนะเพราะว่าอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าตอนนั้นผมย้ายออกไปแล้วไง
ครับ
ทีนี้ครั้งแรกอ่ะ
อืม
พี่สาวคนเนี้ยเขาก็เลยไปบอกพ่อ คือแรกว่าพ่อ หนูเห็นแสงอันเนี้ยที่ชายคาห้องน้ำ ทีนี้พ่อเขาเนี่ยลุงเนี่ยฮะ ลุงเขาเคืองเขาโกรธ อีกวันหนึ่งเขาก็เลยไปคุยกับ พวกอาผมนะพวกอาผู้ชาย
อ่า
ญาติผมทั้งนั้นนะฮะในหมู่บ้านนั้นนะ ก็ไปคุยกับอาผู้ชายบอกว่าเอ้ยเตรียมทำอย่างนี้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 กันนะแบบวางแผนแบบคือจะจับให้ได้แบบขนาดกับเขาว่ามันเป็นแบบ มันเป็นของใครมันเป็นอะไรมา มันเป็นตัวอย่างไงอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
แต่ผมฟังที่แรกแบบมันเหลือเชื่อมากเลยนะฮะ
อืม
เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปถามใครไงผมก็เลยว่าให้โอโมหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยนะฮะ แต่เรื่องนี้ผมไปถามมาแล้ว ผมไปถามมาแล้วแล้วยืนยันได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วคนที่บอกผมก็คือแบบเป็นรุ่นปู่ผมเลยอ่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับปู่ผมอะไรเงี้ยที่เขาบอก
อืม
ทีนี้อีกวันหนึ่ง พี่โจ๊กก็โอ้โทษนะครับพี่เขาก็ยังเป็นรอบเดือนอยู่
ครับ
เขาก็ไปอาบน้ำก็คือวางแผนกับพี่โจ๊กว่ากลัวแล้วนะฮะอาบน้ำ ทีนี้เขาก็มาจริงนะครับ พี่โจ๊กอาบน้ำพี่เขาอาบน้ำประมาณสัก3 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ย อาบน้ำเขาก็มาจริง ทีนี้ ลุงแกก็แบบลุงกับพวกอาผมนะ เขาเห็นแล้วเขาก็เลยแบบ ล้อมจะล้อมแบบ เขาเรียกว่าตีหม้อตีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
แบบตีหม้อปุ้ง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 เนี่ยฮะ
อ๋อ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 
เขาตกใจที่ทีนี้เป็นแสงแบบเป็นลูกไฟเลยที่ทีเนี้ย
เหรอ
จากไอ้ที่เป็นสีม่วงๆอ่ะผมฟังทีแรกผมตาค้างมันเหมือนแบบเฮ้ยโอ้มึงโกหกกูหรือเปล่าวะแบบ
เออผมก็ตาค้างอยู่เออ เออเออ
ใช่ทีนี้แบบแดงขึ้นมาเป็นลูกไฟแบบวุบแล้วก็แบบพุ่งแบบไปแบบพุดเข้ากอไผ่ใช่ไหมฮะ เข้ากอไผ่แล้วก็ไปหลีตัวเองแบบเหมือนไปดับไฟตัวเองฮะแบบไปแบบ เขาก็จะหลีได้มากสุดแค่แบบเป็นสีม่วงๆอ่อนๆนะฮะ แต่ก็ยังเห็นว่าเหมือนเป็นไฟลูกๆแบบเหมือนเป็นไฟเย็นๆนะฮะพูดกันอย่างนี้เลยเนาะตามภาษาแบบ
ครับ
คนสมัยใหม่เหมือนไฟเย็นๆแบบออกเป็นสีฟ้าๆม่วงๆทีนี้เขาเคืองนะฮะเขาก็เลยล้อมกันล้อมแล้วฟันกอไผ่เลย
อืม
ฟันกอไผ่คุบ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 เข้าไปนะเขาก็แบบหลุกหลิกแล้วทีนี้ฮะเหมือนแบบหนังก็เหมือนเล่าให้ฟังแบบมันไม่น่าเชื่อไงฮะ แบบหลุกหลิกไปหลุกหลิกมาในกอไผ่นะฮะออกไม่ได้เพราะว่าเขาล้อม
อ่า ก็คือเหมือนลอยแบบเออลอยไปลอยมาอย่างเงี้ยอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่แล้วอยู่ในกอไผ่แล้วทีนี้คนที่ล้อมอ่ะ น้องคิดดูดีว่าเป็น10 คนนะฮะแล้วทุกคนแบบยืนยันได้หมดเนี้ยแต่สมมติว่าเฮ้ยพี่เข่งเอาเรื่องอะไรมาโกหกหรือเปล่าที่แรกผมก็คิดว่าโอ้โกหกนะฮะ
ครับ
ก็ลุกหลิกไปลุกหลิกมาลุกหลิกไปลุกหลิกมานะทีนี้เขาบอกเอาเลยทีแรกเขาว่าจะเผากอไผ่ไง ก็เตรียมแบบจุดกันแล้วเตรียมแบบจุดจะเผากอไผ่ ไอ้คนถากก็ถากไปเรื่อย อยู่ดีแบบ แกฮีทนะครับแบบแบบแกฮีทแบบจะเล่นตัวเองแบบเป็นสีแดงแบบทีนี้แบบเขาบอกว่าลูกใหญ่แบบเหมือนเข้าลูกบอลเลยฮะ
อุ้ย อ๋อ
แล้วเป็นไฟแล้วแบบมีเสียงแบบวีดนะแบบมันแบบเหมือนคนวีดเบาๆแต่ไม่ใช่แบบกรีดนะแบบ วีดอย่างเงี้ยแบบแล้วพุ่งไปแบบอย่างเร็วเลยนะ
พุ่งไปไหนอะพุ่งไปทิศทางไหน
แบบเหมือนหนี ก็ ใช่ครับแบบพุ่งออกมาตรงที่คนถามแบบพุ่งชนเลยอะ
อุ้ย อ๋อ
แบบมึงตายกูตายแบบหมาจนตอกประมาณนั้นจ้ะ
จนตอกแล้วอ๋อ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 
พุ่งพูดออกมาแล้วไปประมาณสัก400สวนปู่ผมนะจะเป็นมะม่วงใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมว่าน่าประมาณสัก300 เมตรได้อะแล้วข้างหลังมันเป็นข้าวที่กำลังจะเหลือง น้องเชื่อไหมว่าไฟไหม้ทั้งทุ่งเลย
โอ้โห
ข้าวที่กำลังจะเกี่ยวเนี่ยเป็นข้าวตอกเลยนะฮะ อันนี้แบบเรื่องที่แบบ <laughs> นี่นะ แต่ข้าวที่กำลังเหลืองที่กำลังจะเกี่ยวอะครับผม
อ่านึกออกมันแห้งอยู่แล้วไง
ใช่มันแห้งอยู่แล้วไฟไหม้เลยไฟไหม้นะณเดี๋ยวนั้นเลยเป็นแบบ10-20 ไร่เลยฮะ แบบติดกันอีตรงไม่มีข้าวก็เผาไปตรงมีข้าวก็เป็นข้าวตอกไปเลยแบบเขาโกรธมากเลยฮะ
อืม อืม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 
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็แบบ เขาไม่อยู่เลยฮะ
เขานี่หมายถึง
ก็ไอ้แวบๆเนี่ยครับ
ก็คือไม่เคยเจออีก
อาทิ ไม่เคยเจอแบบเหมือนเขากลัวแล้วเขาหนีเขาโกรธเขาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว แต่เมื่อก่อนเนี่ยคนเขาก็จะเห็นกันบ่อยผมบอกเฮ้ยผมก็ถามว่าโอ้จริงเหรอบอกเอ้ามึงก็ไปเชื่อมึงก็ไปถามปู่ที่หน้า อย่างมึงก็ไปถามคนเนี่ยมึงไปถามอาเราที่นู่นนี่นั่นผมก็ทีนี้ผมก็ไปถามจริงๆเขาก็บอกว่าจริง
อืม
ก็นะอาเนี่ยเป็นคนยืนอยู่ที่นั่นอาเนี่ยเป็นคนที่ถากกอไผ่
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้ที่ยืนยันได้ก็คือนาปู่ผมอะที่อยู่หลังสวนปู่นั่นเป็นนาปู่ผมแล้วก็คือโดนปีนั้นไม่ได้เข้าเลยข้างหลังเป็นสิบสิบไร่นะแล้วนาคนข้างๆ
อืม
ครับผมเรื่องมันก็จะมีอยู่แค่นี้แล้วก็ ที่แบบเขาจะเห็นกันคล้ายๆกันก็คือแบบขับไปอีกประมาณสัก2-3หมู่บ้านนะตรงนั้นก็จะ ที่เขาจะเห็นกันใหม่ๆนะฮะเหมือนย้ายที่ไปเลยเหมือนย้ายหมู่บ้านไปเลย
อืม อืมอืมอืม
แต่หมู่บ้านอื่นก็จะมีลือๆว่าเออฉันเห็น อย่างนี้มั่งแต่เมื่อก่อนจะเห็นแต่ตรงหมู่บ้านที่ผมอยู่หมู่บ้านเก่านี่นะครับ
ครับ อืม
แต่นี้ผมยืนยันได้เลยผมยืนยันได้ผมไปถามคนโตแล้ว
ครับ อ๋อ ลุงอ๋อ
แต่แล้วก็ที่เห็นกับตาก็คือเห็นแบบ ที่เห็นแบบแวบแวบแล้วก็ถามพี่ลูกพี่ลูกน้องผมอะที่ถามโอนะ
ครับ
ก็คือแบบที่เห็นกับตาเลย
อ๋อ อ๋อก็คือเรื่องประมาณนี้นะลุงเข่งนะคือมีข้อความมาจากคุณศิวกรบอกว่า
ครับผมครับผม
ผีโป่ง ยิ่งทำให้เขาโมโหยิ่งเปล่งแสง
อ่า ครับบางคนเขาบอกว่าผีโป่งแต่โอเนี่ยเขาบอกว่าผีพุ่งใต้
อืม อืมอืม
แม่บอกให้พูดอย่างนั้น คือไม่ใช่บอกเขาเรียกอย่างนั้นแต่แม่ของโอเนี่ยบอกให้พูดอย่างนั้น
อ๋อให้เรียกแบบนั้น
ว่าเป็นปู่ ใช่แม่โอว่าให้เรียกแบบนั้นตอนสมัยเด็กนะเพราะว่าตอนนั้นพวกผมยังเด็กอยู่ไง
อ๋อ ครับ
เขาไม่ได้ให้เรียกผีอันนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ฮะ
อืม คือต้องบอกลุงเข่งงี้นะผมจะเรียกลุงเข่งก็กระดากบ่าเรียกแล้วก็เรียกเลยแล้วกัน
ครับผม
คือถ้าคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยเป็นคน อายุน้อยกว่าเราสักประมาณ20ไม่เกิน25แล้วก็ลงไปจนเด็กเนี่ยมันจะฟังเหมือนเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแบบไร้สาระเป็นเรื่องโม้อะแต่สำหรับผมเองนะผมต้องบอกลุงเข่งงี้นะ
ใช่ครับผม
คือด้วยความที่วัยแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่ ทันยุคสมัยที่มันเป็นสมัยก่อน ที่มันเป็นความลูกทุ่งความโบราณความเก่าแก่ของยุคสมัยอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันจะมีเรื่องแบบเนี้ย เกิดขึ้นจริงๆ
ครับผม
ผมฟังแล้วผมอินนะ คือเด็กสมัยเนี้ยมันไม่เจอเพราะว่า
ครับผม
หลายๆที่ที่เขาอยู่อ่ะมันเจริญกันไปหมดแล้ว มันจะไม่เหลือทุ่งไม่เหลือป่าไม่เหลืออะไรแล้ว
ครับผม ครับผม
แต่ สมัยเราอ่ะมันยังมีที่แบบเนี้ย แล้วมันก็จะมีไอ้พวกเนี้ย ฝังอยู่ในชุมชนน่ะ
ครับ ครับผม
คือจริงๆอ่ะเดี๋ยวล่าสุดอ่ะผมไปฟังคนคนหนึ่งเขาเล่าให้ผมฟังลุงเข่ง เขาบอกเนี่ยไอ้เรื่องกระสือเรื่อง
ครับ
ผีอะไรพวกเนี้ยเขาบอกเขาเจอกันแบบ มันลอยกันแบบทุกค่ำทุกคืน
ครับผม
จนแบบเป็นเรื่องปกติอ่ะ
ครับ
เออเขามีวิธีป้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมยังขนลุกเลยนะบอกเอ้า
อ๋อ
ทำไมหน้าโอ้มันถึงแบบนิ่งแบบเอ้าไม่กลัวเหรอผมยังถามบอกเอ้า
อ๋อเข้าใจ
ใช่ฮะ
เอออันนี้ผมเข้าใจเลยเข้าใจจริงๆโอ้ถ้าวันหลังแบบไปฟังอะไรมามีอะไรอย่างเงี้ยเอามาเล่ากันอีกนะคือมันกลายเป็นว่ามันจะจุด
ครับผม ได้ครับผมได้ครับ
มันคือเรื่องมันอาจจะไม่น่ากลัวแต่มันกลายเป็นประเด็นเนี่ยทำให้ผมเอาความรู้หรือว่าหยิบยกเรื่องอะไรมาคุยต่อได้ยังไงคืนนี้
ได้ครับ ครับผม
ขอบคุณลุงเข่งมากนะมีโอกาสเราไว้ใกล้เคียงกันเราคุยกันได้อีกนะ
ครับผมครับผม